สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจักจั่นจากแคลน We Did It นะคะ วันนี้ก็ต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศของฮาโลวีนนะ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้มีการอัปเดตไปนะคะ เอ่อ วันนี้จันก็เลยจะมาพูดถึงแบบเป็นมินิรีวิวสั้นๆให้ดูแล้วกันนะคะว่า เพื่อนๆก็คงจะได้รับ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นไอเทมสำหรับฮาโลวีนนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ เราเรียกว่า Scary Pumpkin นะคะ ก็คือเป็นฟักทองสยองขวัญนั่นเองนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราส่งช่างมาขุดมันออกเนี่ย เราจะได้รับ เอ่อ น้ำม่วงนะคะ มา เจ็ดหมื่นห้าพัน ต่อฟักทองหนึ่งลูกนะคะ ซึ่งมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นไอเทมที่อยู่ตลอดไปนะคะ เหมือน เหมือนตัวนี้นะคะ ปีที่แล้วจะเป็นอ่าง อ่างยาตัวนี้นะคะ อ่างม่วงๆตัวเนี้ยนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือจะอยู่ตลอดไปนะ มันจะไม่เหมือนกับพวกต้นไม้พวกนี้นะคะ เห็น เห็นที่ต้นไม้ไหมจันซูมให้ดู ที่ต้นไม้พวกนี้ก็คือจะมีหน้าขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือมันเปลี่ยนแปลงแค่ชั่วคราวนะ อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจันลองไปส่องบ้านคนอื่นให้ดูแป๊บนึงนะคะ อ่ะ โอเค จันหาตัวอย่างมาให้ดูแล้วนะคะ ก็จะไม่เหมือนกับ เอ่อ เจ้าพุ่มไม้สองอันนี้นะคะ ที่เพื่อนๆเห็น เอ่อ แม่คนงามคนนี้กำลังเดินผ่านมาอยู่เนี่ยนะคะ สองอย่างนี้เป็นแค่สิ่ง เอ่อ ของประดับในช่วงฮาโลวีนเฉยๆนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นเดิมทีเจ้าตัวเนี้ย มันจะเป็นเหมือนกับเป็นดอกเห็ดสีเหลืองๆเล็กๆใช่ไหมคะ กับอันเนี้ยมันก็จะเป็นพุ่มหญ้ากลมๆธรรมดานะคะ สองอย่างนี้มันตกแต่งเฉพาะช่วงฮาโลวีน พอพ้นฮาโลวีนมันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะคะ ก็จะไม่เหมือนกับ Scary Pumpkin ซึ่งมันจะอยู่ตลอดไปนะ นอกเหนือจาก เอ่อ ตัวเห็ดนะคะ กับพุ่มหญ้าแล้วนะคะ แม้แต่พวก เอ่อ ขอนไม้นะคะ ก็นะ ก็จะเป็นเปลี่ยนหน้าเห็นไหมคะ จันซูมให้ดู มันก็จะมีหน้าตาน่ากลัวน่ากลัวแปะมานะคะ ก็ มันก็จะเป็นเหมือนกับสิ่งที่เขาเพิ่มขึ้นมาตกแต่งเฉยๆนะคะ เนี่ยรวมถึงต้นไม้อันนี้ด้วยนะ จะเห็นว่าเหมือนกับมีหน้าโครงกระดูกโผล่ขึ้นมานี้ก็คือแค่การตกแต่งชั่วคราวเท่านั้น หลังฮาโลวีนพวกนี้จะหายไปไม่เหมือนกับตัว Scary Pumpkin ที่จะอยู่ตลอดไป ดังนั้นจะแนะนำว่าไม่ต้องขุดก็ได้นะคะ เอาเก็บไว้อย่างนั้นแหละ ก็ปีหน้าเราก็เอาเก็บไว้ดูว่าแต่ละปีมีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ โอเค คราวนี้เรามาดูข่าวคราวกันบ้างนะคะว่า เอ่อ ใน Halloween Event เนี่ย ทาง Supercell ได้ให้ ให้อะไรกับผู้เล่นบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือว่าให้เราสามารถที่จะ boost อ่างน้ำยานะคะ โดย เอ่อ เป็นโปรโมชั่นก็คือใช้แค่หนึ่งเพชรนะคะเนี่ย กด boost ใช้เพชรแค่หนึ่งเพชรนะคะ จากปกติสิบเพชร ซึ่งแบบ มันฟังดูเหมือนจะดีนะ <laughs> แต่ว่า Supercell คะ ทำไมถึงไม่แถมให้ boost ทหารมาด้วยล่ะ ทหารก็ยังเป็น boost สามสิบเพชรเหมือนเดิม คือแบบเวลาที่เราจะใช้น้ำยาเราก็ต้องใช้คู่กับทหารเปล่า เราไม่สามารถไปปล้นได้โดยที่มีน้ำยาอย่างเดียวนะ เออ มันเหมือนกับมันไม่สมดุลนะคะ ไหนๆจะให้แบบโปรโมชั่นมาแล้วน่าจะให้ให้หมดทุกอย่างเนาะ โอเค คราวนี้จันจะมาพูดถึงอีกเรื่องนึงที่มีหลายๆคนบอกว่าพี่ทำไมตอนนี้อยู่ๆผม เอ่อ เลื่อนทหารกันสร้างทหารไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ เอ่อ มันมีบั๊กนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราสร้างอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วเราก็ลากโกเลมเข้าไปแทน มันก็จะกลายเป็นว่าเราสร้างโกเลมโดยใช้เวลาแค่สามวิอะไรเงี้ยนะคะ ก็ทำให้ เอ่อ ทาง Supercell คงจะรับทราบปัญหานี้ แล้วก็เลยมีการแก้ไขบั๊กอันนี้ออกไปนะคะ ก็เลยทำให้บางคนเนี่ยในช่วงแรกนะคะ ก็ เอ่อ เลื่อน เลื่อนแบบเนี้ยไม่ได้นะคะ ก็ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเลื่อนไม่ได้ ลองเข้าไปในที่ ที่ Play Store นะคะ แล้วก็ไป อัปเดตจากหน้า Play Store นะ ถ้ายังไม่ได้อีกลองรีสตาร์ทเครื่องนะคะ ตอนแรกจันก็ เอ่อ เลื่อนแบบเนี้ยไม่ได้เหมือนกันนะคะ ต้องใช้ระบบลบเอา <laughs> อเนจอนาถมาก แล้วตอนนั้นกำลังวอด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้คือ เออ โอเค หลังจากที่ไปอัปเดตจากหน้า Play Store ก็คือเลื่อนได้แล้วนะคะ ก็เลื่อนได้ปกตินะ ค่ะ นอกเหนือจากเรื่องของการ เอ่อ ให้บูทน้ำยาหนึ่งเม็ด เอ่อ ด้วยเพชรหนึ่งเม็ดแล้วนะคะ ก็เขาก็มีโปรโมชั่นนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของโครงกระดูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่มด ซึ่งสามารถเสกโครงกระดูกได้ หรือว่าน้ำยา Skeleton Spell ก็คือน้ำยาที่ เอ่อ ที่ใช้ในการเสกตัวนี้นะคะ ตัวเสกโครงกระดูกขึ้นมา ปกติจะใช้เวลาสามนาทีนะคะ แต่ว่าในอีเวนต์นี้จะลดลงเหลือแค่หนึ่งนาทีนะ เออ จันไม่แน่ใจ รู้สึกว่า อ๋อ ราคาก็ลดลงด้วยนะคะ จากปกติราคาน้ำยาพวกนี้มันจะประมาณเป็นร้อยอะนะคะ ตอนนี้ลดเหลือแค่ยี่สิบเท่านั้นเองนะ แล้วก็อย่างตัวแม่มดนะคะ แม่มดปกติจะใช้น้ำดำ ถ้าเป็นเวลสอง ถ้าจันจำไม่ผิดจะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบน้ำดำนะคะ แต่ว่าตอนนี้ลดลงเหลือแค่หนึ่งร้อยยี่สิบนะ ก็ถูกมากๆเลย ใครที่อยากจะทดลองใช้แม่มดก็ทดลองใช้ในอีเวนต์นี้ได้เลยนะคะ ก็สงสารลุงหนึ่งมากเลย ตอนวอนี่แบบสร้างแม่มดไปสามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบน้ำดำต่อตัวนะคะ สร้างไปเยอะมาก <laughs> ระหว่างที่สร้างอยู่เกมอัปเดตแล้วก็มาปรับ ปรับลดราคาแม่มดลงเหลือร้อยยี่สิบ แบบโอ้โห ลุงหนึ่งแบบว่า ทำไมไม่บอกให้เร็วกว่านี้ อ่าแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะคะ ตัว Wall Breaker นะคะบอลลูนซึ่งทหารที่ที่ ที่ใช้อยู่ก็คือจะเป็นโครงกระดูกนะคะ ก็ถูกปรับลดเช่นกันนะ ปรับลดทั้งราคาแล้วก็ระยะเวลาการในการสร้างด้วยนะคะ เอ่อในส่วนแถบที่อยู่ข้างใต้อีเวนต์นะคะ ที่จะเขียนว่า Army Train ตัวเนี้ย ก็คือเอ่อ จันเคยทำไปแล้วนะคะว่าแบบวิธีการสร้างทหารอย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยเนาะก็ มีคลิปอยู่ใน channel แล้วนะคะ ลองย้อนกลับไปดูได้เลยเนาะ โอเคก็วันนี้เป็น เอ่อรีวิวสั้นๆนะคะของ อีเวนต์ฮาโลวีนให้ฟังเท่านี้ก่อนละกัน แล้วก็ในช่วงเย็นวันนี้เดี๋ยว จะไม่แน่ใจอาจจะลงค่ำๆนิดนึงนะคะ อาจจะสักสองสามทุ่ม เอ่อจันคือมีเพื่อนๆทวงมาเรื่องของแบบบ้านบ้านเก้านี่อดใจรอนิดนึงเพราะว่าแบบบ้านเก้าต้องเข้าใจว่าพอจัดเสร็จแล้วมันต้องรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงจะเอามา test ได้ ซึ่งบางทีพอ test เสร็จไม่ถูกใจมันตี มันตีแบบโดนสามดาวง่ายไปจันก็ยังไม่เอามาให้ดูนะคะ ก็ขอเวลา test อีกนิดนึงเนาะเดี๋ยวคืนนี้มารอติดตามกันละกันว่าจันจะลงคลิปอะไรเพิ่มเติมนะคะ อาจจะเป็นคลิปวอลหรือคลิปปล้นนะคะ หรืออาจจะเป็นคลิปจัดแบบบ้านก็รอลุ้นกันคืนนี้ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนละกันอ้อๆจันจะบอกอย่างหนึ่งมีคนถามมาเยอะมากว่าจันใช้เอ่อ แอปอะไรนะคะในการเขียนหน้าจอจันใช้ตัวนี้นะคะ Screen Drawing นะคะที่เห็นเป็นโลโก้อยู่มุมขวาสุดล่างสุดตัวนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆคงแอบเห็นแล้วว่าจันมีเกมนะคะ ที่แบบออกแนวสยองขวัญนิดนึงนะ โหลดเอามาไว้แล้ว สอง เกมกำลังจะทดลองเล่นอยู่ เกมไหนน่าสนใจเดี๋ยววันฮาโลวีนจันมาเล่นให้ดูแล้วกัน อย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ